สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ้อกันกับช่องสาวทิพารักพารวยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้อ่าแอดพามาไอ้ศูนย์ปฏิบัติธรรมโนนไพรบ้านข่อยเนาะค่ะ พามาอ่าทำบุญค่ะแล้วก็พามาไอ้จุดธูปขอพรกับพระอ่ามหาจักรพรรดิพระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่วัดแห่งนี้เนาะค่ะเนาะแล้วก็ขอโชคลาภกับเพิ่นค่ะกะโปรดติดตามเบิ่งว่าแอดจะได้เลขตัวใดได้เลขเด็ดตัวใดมาเนี่ยค่ะเนาะค่ะเนาะค่ะโปรดติดตามรับชมได้เด้อค่ะเด้อมื้อนี้กะอ่าอธิษฐานบุญเอานำกันค่ะ อธิษฐานอนุโมทนาสาธุกับแอดทั้งสองคนค่ะมากับอ่าพี่สาวมานาหนุ่มสวีเดนคือเก่าค่ะมื้อนี้มาถวายน้ำดื่ม มาทำบุญคือเก่าค่ะ เดี๋ยวแอดพาไปเบิ่งตัวเลขเนาะค่ะเนาะได้ตัวเลขมาค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นตัวเลขที่อ่าอ่าทางอ่าศูนย์ปฏิบัติธรรมเพิ่นแชร์มาเนาะค่ะเนาะอ่าทางอ่าญาติโยมผู้เพิ่นมาวัดเพิ่นได้แชร์ตัวเลขมาให้กับแอดเนาะค่ะอ่าเจ็ดเก้าหกเพิ่นว่าเป็นเลขบ้านเลขที่ค่ะกะศูนย์สี่สี่สองสี่หนึ่งค่ะ เป็นเลขของเลขแม่ตะเคียนเนาะค่ะเนาะอ่าสี่สองกะสิตรงกับเลขของหลวงพี่มีเส้นค่ะ ค่ะตัวเลขก็สวยอยู่ค่ะหกศูนย์เพิ่นว่าเป็นอายุของอ่าหลวงตาค่ะนี่ค่ะถ้าเบิ่งมาเบิ่งว่าไอ้แอดอ่าจุดธูปเลขธูปไอ้ไข่แล้วค่ะ มาเบิ่งว่าธูปสิได้ตัวใดเนาะค่ะสิได้คือกันบ่ค่ะกับตัวเลขในนี้เนาะค่ะเนาะรอติดตามดูค่ะอืมอืมค่ะ เลขจุดเลขธูปไอ้ไข่เนาะค่ะ ตอนนี้หกมาแล้วค่ะ เบิ่งค่ะว่าจะตรงกันบ่กับตัวเลขที่ได้มาเนาะค่ะเนาะหกมาแล้วมื้อนี้พากันมาศูนย์ปฏิบัติธรรมโนนไพรค่ะ บ้านข่อยค่ะมื้อนี้พากันมาทำบุญค่ะ
เห็นตัวใดล่ะนาง
เลขหก
หกมาแล้ว
หกมาแล้วค่ะ
สองสี่สี่สองนี่ตรงกันหลายสำนักเลย
จ้ะสองสี่สี่สองตรงกัน
ตรงกันหลายสำนักเลย
ของหนูก็ตรงอืม
ของไอ้ไข่อยู่ค่ะท่านได้เบิดเนาะค่ะเนาะ
อืมมาแล้วค่ะหกเจ็ดค่ะ มารอลุ้นว่ามันสิตรงกันบ่นะคะเนาะอืมมันสิตรงกันกับ แม่ขาวเพิ่นเขียนให้บ่อันเลขแม่ขาวเพิ่นเขียนมาเจ็ดเก้าหกอันนี้มันหกเจ็ดถ้าเบิ่งมาตัวสุดท้ายสิแม่นเก้าบ่ค่ะลุ้นกันเด้อค่ะเด้อถ้าแม่นเป็นเก้าก็จัดเลยค่ะ จัดหนักเลยค่ะ ลองเบิ่งอันนี้เลขที่แม่ขาวเพิ่นเขียนให้ค่ะ
ใจมันเป็นหยังคือจดจ่อเกี่ยวกับเลขสามห้าอยู่หน้าพระพิฆเนศจั่งซั้น
อันนี้มองหน้าพระพิฆเนศนะคะนี่
มันชัดอีหลีเดะมันแบบ
เป็นคือเลขสามหาเนาะค่ะเนาะ
มันมันมีแนวตำใจอยู่หั้นล่ะมันจั่งใดดอกในใจเอง ขนคิงขนก็ลุก
อืม เป็นคือหัวมาแล้วเด้กลมๆเอ้า
ขนก็ลุกบ่เซา
เก้าซะเนาะเก้าซะเนาะหัวมาแล้วคือแปดเลยจั่งซี้บ่แปดกับเก้าแล้วนี่คือตัวใดโอ้โอ้อืมเลขสองแท้ๆตัวใดน้อสามสองให้สาม
อาจสิเป็นสอง
สองข้อยก็ว่าสองหกเจ็ดสองเนี่ยแหละสองอีหลีค่ะพี่น้องมันสิมีสองเนาะค่ะเนาะสองอ่ะเป็นหกเจ็ดสองมาแล้วค่ะสองของแท้เลย
หกเจ็ดสองใช่ไหม
จ้าหกเจ็ดสองเดี๋ยวพาเบิ่งตัวเลขถึงไอ้หลักเสากันหามีรุ่นอีก
นี่เด้อค่ะเด้อธูปไอ้ไข่หกเจ็ดสองคันผู้ใดมักเลขธูปไอ้ไข่นี่ก็ค่อยตามนะคะเนาะมีผู้ใดมักเลขที่เอ่อแม่แม่แม่ขาวอยู่นี่เขียนให้ก็ตามเลขแม่ขาวอยู่นี่เขียนให้เด้อค่ะเด้อ
อันนี้เลขอยู่เสา นี่ค่ะเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะแอดเอามาเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อไปมากก็ตามไปบ่มากก็ผ่านเด้อค่ะเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะเลขธูปไอ้ไข่ได้หกเจ็ดสองค่ะหกเจ็ดสอง